มาค่ะ วันนี้มาแจกสูตรน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งอร่อยๆเนาะทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ เตรียมวัตถุดิบนะคะ วันนี้ใช้น้ำตาลปี๊บอยู่ที่ 2 ช้อน แล้วก็ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนนะคะ ตามด้วยนะคะ น้ำมันหอยอยู่ที่ 2 ช้อน ก็เป็นสูตรที่ทำทานได้ 3-4 จานนะคะทุกคน แล้วก็ตามด้วยพริกป่นนะคะ พริกป่นก็คือความเผ็ดตามชอบเนาะ ซอสพริกอยู่ที่ 2 ช้อนนะคะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็น้ำส้มสายชูวันนี้แม่ก้อยใช้อยู่ที่ 2 ช้อนนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานนะคะ 2 ช้อนเหมือนกันค่ะ ผงชูรสคือไม่ใส่แล้วนะ แล้วก็จะมีพริกไทยนะคะ ตามด้วยน้ำ 200 ml นะคะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเนาะ เดี๋ยวเราจะนำตัวน้ำซอสไปเคี่ยวในกระทะนะคะ ใช้ไฟกลางเคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะจนเดือดดีนะคะ ทุกคน เราก็ค่อยแยกออกมาพักไว้เนาะ สูตรนี้ทำทานได้ 3-4 จานนะคะ ส่วนตัวแล้วแม่ก้อยมองว่าน้ำซอสมีความพอดีนะคะ ไม่เผ็ดมาก มีความหวานความเค็มก็คือลงตัวเนาะ แต่ถ้าใครชอบรสจัดนะคะ สามารถเติมพริกป่นลงไปได้เลย ชอบเปรี้ยวก็สามารถเพิ่มน้ำส้มสายชูลงไปได้อีกเหมือนกันนะคะ ก็คือวัตถุดิบตรงนี้มันเป็นรสกลางๆนะคะ ถือว่าอร่อยเลยแหละ แต่ถ้าใครแบบว่าชิมดูแล้วอุ๊ยขาดอะไรนะคะ สามารถเพิ่มเติมได้เลยเนาะ เสร็จแล้วก็เตรียมพักน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวไว้ได้เลยนะคะ ลวกลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ลวกหมูเนาะ ใครอยากกินเป็นเนื้อก็สามารถจัดได้เลยนะคะ ก็ตามที่เราชอบนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ใส่แบบจุกๆแบบนี้เลยค่ะ มีทั้งลูกชิ้นหมูนะคะ แล้วก็เนื้อหมูเนาะ ตามด้วยเส้นเล็กนะคะนำไปลวกแบบนี้เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเตรียมคลุกน้ำก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ นี่ใส่เส้นลงไปค่ะ ตามด้วยหมูนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นแบบจุกๆไปเลยเนาะทำกินเองนะคะ ก็อยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่ได้เลยนะคะ กระเทียมเจียวนะคะ ตามด้วยน้ำซอสของเราเนาะ ผักชีนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ รสชาติอร่อยลงตัวนะคะ แต่ถ้าชอบเผ็ดสามารถเพิ่มพริกป่นลงไปได้เลยนะคะ ปรุงด้วยต้นผักชีกับหอมนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ มีถั่วงอกและที่ขาดไม่ได้เลยคือถั่วลิสงนะคะ จะบอกว่าเมนูนี้คืออร่อยมากๆค่ะ